เด็กคือวัยที่มีพัฒนาการการเรียนรู้พุ่งปรี๊ด นับตั้งแต่การเริ่มออกเสียงเรียกพ่อ แม่ การจดจำคำศัพท์ใหม่ๆ ไปจนถึงการบอกเล่าเรื่องราวเป็นประโยค แต่การเรียนแบบเดิมๆ เอาภาษาไปจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนเท่านั้น บังคับให้เด็กท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก ผันวรรณยุกต์เสียงต่างๆ และจำความหมายให้ถูกต้องแม่นเป๊ะ เด็กจะรู้สึกว่าตัวเองต้องท่องจำ นำมาซึ่งความเครียด และความเครียดก็จะไปบดบังศักยภาพการเรียนรู้ ทำให้เด็กๆเริ่มเกลียดการเรียนภาษา ซึ่งถือเป็นการขัดขวางการเรียนรู้ของเด็กๆอย่างน่าเสียดาย Language of Life หรือภาษาชีวิต เป็นการเรียนรู้ภาษาแนวธรรมชาติ เหมาะกับเด็กๆในวัยกำลังโต ไม่ขัดขวาง ไม่ล้อมกรอบ ไม่บังคับ เราไม่ได้เรียนภาษาแค่ในวิชาภาษาไทย หรือวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้น ภาษาชีวิตปรากฏอยู่ในวิชาอื่นๆด้วย วิทยาศาสตร์ก็มีภาษา ศิลปะก็มีภาษา การรู้ภาษาชีวิตจึงไม่ใช่แค่รู้พยัญชนะและหลักไวยากรณ์เท่านั้น แต่หมายถึงการรู้รอบ รู้ครบ รู้จักสังคม รู้จักโลกของเรา โลกคือห้องสมุดที่บรรจุองค์ความรู้มหาศาล มีคุณครูมากมายอยู่รอบตัว ทั้งสิ่งไม่มีชีวิตและมีชีวิต ธรรมชาติ พ่อ แม่ คุณครู เพื่อนๆ ตลอดจนตัวของเด็กๆเอง การเรียนภาษาชีวิตเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา เริ่มต้นตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้า เราสามารถสอนให้เด็กๆจดจำตัวเลขบนนาฬิกาปลุก นั่นหมายความว่าเขาอาจจะเริ่มรู้จักตัวเลข 6 ก่อนเลข 1 ด้วยซ้ำแถมยังเป็นการสร้างวินัยให้เด็กๆในวัยเริ่มไปโรงเรียนด้วย เด็กๆจะได้ตื่นเต้นกับวันพิเศษต่างๆ ตามวันที่บนปฏิทิน เรียนรู้ได้แม้ในห้องน้ำ ยี่ห้อยาสีฟัน แป้ง สบู่ แชมพู ได้รู้จักกับอาหารมื้อเช้า รสชาติของนมกล่อง รสช็อกโกแลตสีน้ำตาล รสจืดสีส้ม รสจืดพร่องไขมันสีฟ้าอ่อน ส่วนรสสตรอเบอรี่นั้นมีสีชมพูปิ๊ง สัญลักษณ์บนกล่องซีเรียล และซอสมีส่วนผสมหลักคือถั่วเหลือง ระหว่างนั่งรถ เราสามารถชี้ชวนให้เด็กๆสังเกตป้ายต่างๆ ทั้งป้ายระวังคนข้ามถนนในเขตชุมชน ป้ายซอยหมู่บ้าน ป้ายโรงพยาบาล โลโก้สถานที่ต่างๆ ในวันว่าง เราสามารถพาเขาไปรู้จักกับชื่อดอกไม้และต้นไม้ในสวนสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นดอกมะลิหอมหอมมีสีขาว เป็นดอกไม้ประจำวันแม่ หรือดอกบัวที่เรานำไปถวายพระ หากเดินผ่านผู้คน เราก็สามารถชวนให้เด็กๆสังเกตเครื่องแบบของพี่ๆในอาชีพต่างๆ ทั้งคุณตำรวจชุดแน่นเปรี้ย ลุงยามประจำโรงเรียน คุณหมอสวมเสื้อกาวตัวยาวสีขาว ส่วนคุณพยาบาลสวมหมวกสีขาว มีแถบคาดสีดำ ช่วงเวลาของครอบครัวคือหนึ่งในโอกาสการเรียนรู้ที่ดีที่สุด เด็กๆจะได้รู้จักโลกผ่านผู้คนที่เขารักและผูกพัน อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆแบบนี้เสียไป ถ้าเราสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ และสอนให้เด็กๆรู้จักกับภาษาชีวิตแล้ว เขาจะไม่เพียงแต่พูด ฟัง อ่าน เขียนในชั้นเรียนวิชาภาษาได้เท่านั้น แต่เด็กๆจะรักการเรียนรู้ มีหัวใจที่สร้างสรรค์ ช่างสังเกต รู้จักพึ่งพาตนเอง และเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักและเข้าใจโลกอย่างแท้จริง